เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบตลาดโลกฟื้นตัวทันทีร้อยละหนึ่งค่ะ หลังจากที่ OPEC+ นั้นมีมติเพิ่มการผลิตน้ำมันเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลต่อวัน ซึ่งน้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนพฤศจิกายนเพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์แปด ไปแตะที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังจากที่ OPEC+ มีมติปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลต่อวันในเดือนพฤศจิกายน หลังเสร็จสิ้นการประชุมผ่านระบบออนไลน์ในวันอาทิตย์ ซึ่งน้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้อยู่ที่ ห้าแสน บาร์เรลต่อวัน ซึ่งช่วยให้นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาด ในแถลงการระบุว่าเมื่อพิจารณาถึงแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ยังคงมีเสถียรภาพ และปัจจัยพื้นฐานของตลาดน้ำมันที่ยังคงแข็งแกร่ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นจากสต็อกน้ำมันอยู่ในระดับต่ำ สมาชิกทั้ง แปด ประเทศของ OPEC+ ประกอบไปด้วย ซาอุดีอาระเบีย รัสเซีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ คูเวต โอมาน อิรัก คาซัคสถาน และแอลจีเรีย ได้ตัดสินใจปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลต่อวัน และจะจัดการประชุมครั้งต่อไปในวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้ ปริมาณการผลิตที่จะปรับในเดือนพฤศจิกายนนี้อยู่ในระดับเดียวกันกับเดือนตุลาคม และน้อยกว่าในช่วงหลายเดือนก่อนหน้านั้น โดย OPEC+ ได้ปรับเพิ่มกำลังการผลิต ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลต่อวันในเดือนกันยายน ปรับเพิ่มกำลังการผลิต ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวันในเดือนสิงหาคม และปรับเพิ่มกำลังการผลิต สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาร์เรลต่อวัน ทั้งในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน ขณะเดียวกัน มีรายงานว่าจุดยืนในกลุ่มโอเปกยังมีน้ำหนักไม่เท่ากัน โดยฝั่งซาอุดีอาระเบียสนับสนุนให้เพิ่มกำลังการผลิตมากกว่านี้ เพื่อเร่งชิงส่วนแบ่งตลาด โดยอาศัยความพร้อมด้านศักยภาพการผลิตสำรอง ส่วนรัสเซียต้องการคงจังหวะการเพิ่มไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลต่อวัน เนื่องจากข้อจำกัดจากมาตรการคว่ำบาตรและกังวลว่าการเร่งเพิ่มกำลังการผลิตอาจจะกดดันราคาน้ำมันให้เร็วเกินไปค่ะสรุปแล้วนะคะ การตัดสินใจของ OPEC+ ในครั้งนี้ค่ะ ได้สะท้อนถึงความสำคัญต่อทิศทางราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปีนี้ค่ะ ท่ามกลางแรงกดดันทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์ รวมถึงนะคะความต้องการพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นจากเศรษฐกิจโลกค่ะ